แย่ละแย่ละมันจะแซงแน่ๆเลย โอ้ยตายแล้วมา เก่งจริงก็มาดิ ฮ่าฮ่าฮ่ารัดแล้วเว้ย โอ้โหโหโหเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเว้ย เก่งจริงก็มาเด้ฮ่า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  คลิปโชว์เลยมา สวย มาได้เวลาลุยแล้วเว้ย เก่งจริงก็มาเด้มึงจะเล่นกากหรือไงฮะ ยูฮู ถึงไหมถึงไหมเอ้าไม่เอ้าไม่ถึงเอ้าโอ้โหแม่งแซงเฉยเลย ขี้โกงชิบหาย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ace Racer ครับผมซึ่งตอนนี้มาเล่น รถนี่เลยครับผมรถโคตรสวยครับท่านผู้ชมดูว่านี่โคตรสวยเลย นี่ครับผมซึ่งอันนี้เป็นเกมจีนนะผมผมเล่นเซิร์ฟจีนนั่นแหละถ้าอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถหาโหลดในแท็บๆได้เลยนะ ส่วนเซิร์ฟ Global ก็ รอช่วงในอนาคตนะครับผมมาเริ่มกันเลยกดสีชมพู อันที่หนึ่งก็คือการเล่นเอ่อปกติอันที่สองก็คือลงแรงอ่ะผมจะเล่นลงแรงเนาะ มาเราจะเล่นแบบโซโล่เลยนะครับผม กดสีชมพู จัดไป อ่าอัปเกรดแม่งเลย มามาแล้วเว้ย จับคู่อย่างไว เริ่มกันเลย ซึ่งอันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะเพราะว่าถ้าเล่นบนคอมมันมันไม่รองรับอะ แต่เกมนี้อยากให้ port ลง พี ซี ด้วยอะ แต่ถ้ามันลง พี ซี จริงเดี๋ยวเจ๋วเลยนะเริ่มกันเลย เอาไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งแซงว่ะ เฮ้ยเฮ้ย แซงเหรอคิดว่าจะแซงเหรอ อันนี้เป็นเกมจีนนะผมเกมจีน ทีมผู้พัฒนาก็คือประเทศจีนนั่นแหละ อุ้ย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 โอ้โห โอ้เล่นยากมากเลยนะ ยากกว่า Speed Drifter อีกนะครับ ยากมากๆเลย โอ้โหแม่งที่สามเฉยเลย <laughs> เอาไว้เอาไว้ดิฟโชว์ไม่เป็นไงโคตรสวยโอ้โห คือต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมถึงจะได้ชินนะครับผม เอาไว้เอาไว้ ไม่ลุยแม่งเลยเออ แน่เป็นไงโอ้โหรถมันเลี้ยวเองครับท่านผู้ชมอ๋อโอ้โหดอมรถบินไม่ได้ดอมรถบินไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหแรงจัด เร็วได้เท่านี้เองเหรอ มาลุยเว้ย คิดว่าจะแซงได้หรือเปล่าวะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหผ่านไปหนึ่งนาทีแล้ววะ ก็แนว arcade นั่นแหละครับผม ก็แนว arcade นั่นแหละส่วนใหญ่นะครับ เอาเว้ย เอาเว้ย ไม่เป็นไง โอ้โห สิบเก้าโอ้ยไม่ทัน ที่สามก็ได้อยู่ครับผม โอ้โหชนแม่งเลยอย่างกับ Fast and Furious งอโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวถ้าถนัดก็เดี๋ยวก็จะชินแล้วล่ะนะครับผม อันนี้อยู่ที่สามครับผม อ่ะ กดอีโมจิแม่งเลย <laughs> นี่ อันนี้เราที่สามครับผม เราที่สาม คนอื่นคนจีนน่าจะอยู่ที่สอง คนที่หนึ่งก็คนนี้ เออ โห จี ที สี่สามศูนย์ นึกว่าการ์ดจอ NVIDIA <laughs> เออ ก็ถือว่าสนุกใช้ได้ครับผม ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะครับ อ๋อ ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ที่สามก็ ก็แรงขึ้นนะผม อันนี้ลงแรงนะ ก็ถือว่าสนุกใช้ได้ครับผม มาเล่นต่อเว้ยเล่นต่อ กดไปกดมานั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวรอเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับผม ก็รอในอนาคตนั่นแหละ หรือจะรอ หนึ่งสอง ปีก็ได้ ถ้าจะไม่ผิด เริ่มกันเลย โอ้ยมีรถพอร์ตว่ะ อยากได้รถพอร์ต รถเยอรมันอะ Ford Focus ก็มีนะ Volkswagen ก็มี Ford จี ที ผมมีแล้วแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยลงทีหลังเนาะ มาเว้ย เริ่มแล้วว่ะ โหแรงจัดเลย อืม ดูท่อซะก่อน สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ เอาเว้ย เอาเว้ย เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเด้ ไปเด้ เออ สวย สวยพี่สวย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม ว้าว ว้าว โอ้โห เอานะผู้ชม งอ โคตรเฟี้ยว เป็นไงโคตรเฟี้ยว อันนี้ด่านรีเวิร์สนะ เอาเว้ย ไปให้สุดเว้ย ไปให้สุดเว้ย ดิฟโชว์ ไม่สวย โอ้ย เอา อยู่ๆก็ที่สามเฉยเลย อันนี้ข้างหน้าเป็นคนจริงนะ คนจริงไม่ใช่บอทนะ เอาเว้ย มา อยู่จริงก็มาดิ ไม่เป็นไง ไม่เป็นไง โคตรเฟี้ยว งอ แซงได้แล้วเว้ย มาวะ มาวะ เริ่มเลย เก่งจริงก็มาดิ เฮ้ย ไอ้รถพอชเนี่ย ยูฮูดอมรถบินไม่ได้ เอ้ย โอ้โห โคตรเฟี้ยวครับ รีบโฉกไม่อ่ะ โอ้โห อย่า อย่านะเว้ย อย่ามาแกล้งนะเว้ย แสงเว้ย เอาได้วะ เอาให้ได้นะเว้ย เอา ได้เท่านี้เอง <laughs> ไปต่อเว้ย แซงแม่งเลย เฮ้ย ทำไมแซงไม่ได้วะ โอ้ย ที่สองว่ะ ที่สองเฉยเลย ที่สองเฉยเลย <laughs> ง้อโคตรเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ เฟี้ยวฟ้าวน่าดู หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดวินาที ก็ถือว่าพอได้พอสมควรครับผม ถือว่าสนุกเลยนะครับผม เดี๋ยวพา เล่น อ่า โหมดปกติดูเนาะ ผมก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วแหละนะครับผม อืม ถือว่าสนุกครับผม อันนี้แรงครับผม อันนี้แรง อันนี้ก็คือแชร์ไม่ต้องแชร์หรอก โอเค มา มีโหมดอะไรบ้างวะ นี่เลยโหมดปกติ งอ อ๋อ รับของ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่นนี้ดูเนาะ นี่ โหมด easy นะครับผม เอาคันนี้แหละ ถ้าผมเปิดเพลงในเกมอ่ะ เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์ครับผม ผมไม่อยากเปิดเพลงเลย ผมปิดไว้แล้วแหละ เพราะถ้าเปิดเพลงเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์เข้าไง โดนลิขสิทธิ์เพลงแน่นอน ผมก็เลยปิดไว้ดีกว่า เริ่ม เอาเว้ย เอ้ย เอ้ย ข้างหน้ามีโคนิเซกว่ะ มีรถซุปเปอร์คาร์ด้วยว่ะ โอ้โห โอ้โห ฟิสิกส์ก็ควบคุมเหมือน Speed Drifter นั่นแหละ Speed Drifter ผสมแอสฟัลท์เก้า เอาไว้ เอาไว้ โอ้โห แม่งที่สี่ว่ะ อันนี้แบบจับคู่เนาะ สามต่อสาม ใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ได้เวลาแล้วเว้ย เอาเว้ย ไม่ได้ว่ะ โซ เออ สวย อืม สัตว์เอ้ย ทำไมมันโกงจังวะ เอ ไอ แม่ง ไม่ใช่ คนจริงแม่งเล่นกากอะ คนจริงแม่งโคตรเก่งอะ ดู ท่านผู้ชม ไหนเว้ย เอาเว้ย อืม โอ้ยที่สี่ว่ะแย่เลยแย่มาก โคตรแย่เลย <laughs> ที่สี่เฉย อะไรวะ ขี้โกงชิบหาย ขี้โกงมากเลยอ่ะ ญี่ปุ่นอ๋อประเทศญี่ปุ่นมีแบบญี่ปุ่นด้วย แต่แต่ก็เกมจีนนั่นแหละเกมจีนนั่นแหละ ผมก็บิดลูเรเซอร์ พี ที เลย ก็บิดลูเรเซอร์ พี ที ก็เกมจีนเหมือนกันเฮ้ยแซงไว้เรียบร้อยโอ้โหแซง โอ้ยโอ้ยทางลัดทางลัดทางลัดเข้าไปเลยเออเฟี้ยวฟ้าว สวยงามมากเออสวย สวยอือโคตรโหด เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเออโคตรสวยโอ้โหโคตรเฟี้ยวเฮ้ยโอ้โหเวรกรรม เอาเอาแซงทำไมวะแซงทำไมไอ้ขี้โกงเนี่ย เย้แซงเรียบร้อยอุ้ยเลี้ยวซ้ายเออสวย เลี้ยวขวาเออสวย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอเค ไปขวาเลยแล้วกันนี่ทางนี้แหละ โอ้ข้างหลังมันจะมาไหมเนี่ยเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอ้โหลืมดูแผนที่ขวาบนโทษทีโทษที อันนี้ทางนี้ไม่เคยเล่นเลยแบบนี้ไม่เคยเล่นนะครับผมต้องเข้าใจรีบเลยไม่โคตรสวยอุ้ยทางลัดทางลัดอุ้ยไม่ ไม่ทันแล้ว แย่ละแย่ละมันจะแซงแน่ๆเลย โอ้ยตายแล้วมา เก่งจริงก็มาดิ ฮ่าฮ่าฮ่าลัดแล้วเว้ย โอ้โหโห เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเว้ย เก่งจริงก็มาเด้ฮ่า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  เดี๋ยวเอาเอา เอารอบรอบที่สองว่ะ รอบที่สองอีกแล้วโอ้โหอุ้ยรถซ้ายรถซ้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ทางเลี้ยวโคตรเยอะเลย มีทางเลี้ยวอยู่นะอุ้ยอุ้ย ดิฟโชว์ดิฟโชว์เออ อย่าชนดิเอ้ย อ๋อแม่งขับเองซะงั้นเออก็ไม่เป็นไรครับผม ดิฟโชว์ดิฟสวยโอเคโอเค เออต้องอย่างนี้ดิเออสวยสวย เอานี่เลยแม่ แบบนี้เลยขี้โกงมากอันนี้เลย รถบินได้ เรียกว่าดอมรถบินไม่ได้ อันนั้นอะไรกันไฮเปอร์สปอร์ตผมอันนั้นฟาสเจ็ดครับผมอาบูดาบีครับผม โอ้โหโหขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายเลยแล้วกันเออ ว้าว โอ้ยโอ้โหมีทางเลี้ยวว่ะ ทางนี้ไม่ค่อยชินเท่าไหร่หรอกนะ เออทางนี้ทางนี้ไปเลยไปเลยแมกนัมสวยโคตรสวย ทางนี้ทางนี้เออสวยเออโคตรสวยเออทางลัดได้ด้วยแจ๋วแจ๋วไปเลยโอ้โห เอาเว้ยเย้ ที่หนึ่งสักทีเย้ โอ้โหสะใจมาก โคตรสะใจไปเลย <laughs> สองนาทีสี่สิบสี่วินะครับผม อันนี้อันดับที่สองนะ เราอยู่ที่หนึ่งน่าจะเป็นนี่ไงงอโคตรเฟี้ยว หน่อยอ่ะโอ้โหโคตรเฟี้ยวฟ้าว อยากได้รถบูกติอ่ะบูกติมันมันต้องหาที่ไหนผมผมก็ไม่รู้นะ มาเล่นต่อครับผมเล่นต่อ โอ้โหเกมเริ่มแดเกมเริ่มแล้วว่ะ เน็ตไม่รู้ว่าจะปิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเน็ตมันเน็ตมัน Wi-Fi อยู่ขีดสองครับผม กลัวมันหลุดไง โอเคเน็ตเน็ตขีดสามก็โอเคละ มาไว้ เริ่ม โหข้างหน้า บี เอ็ม มีรถ บี เอ็ม ด้วยหืม ดิฟโช สวย ดิฟโชเลยกันเออสวย เออ เออเบียดเบียดได้ไหมเนี่ยเบียดทำไมโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหเอาเว้ย ได้เวลาลุยแล้วเว้ยฮ่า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 ไม่ได้แดกกูหรอก ขวาดิเออ โอเคสวย เอาเอาเอาแซงแซงวะ แซงเหรอ รถแซงเหรอฮะ แซงเหรอรถแซงเหรอฮะ สวย คิดว่าจะแซงเหรอฮะ แซงไม่ได้เลยไงฮะมาเก่งจริงก็มาดิ โอ้โห สวย สวยมากสวยดิฟโชเออ ได้อยู่เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ดิฟ สวย ดิฟโชว์เลยมาสวย มาได้เวลาลุยแล้วเว้ย เก่งจริงก็มาเด้ มึงจะเล่นกากหรือไงฮะ ยูฮู ถึงไหมถึงไหมเอ้าไม่ถึงเอ้าโอ้โหแม่งแซงเฉยเลย ขี้โกงใช่ไหม ขี้โกงเฉยเลยโอ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เวรกรรม <laughs> โอ้ที่สองว่ะท่านผู้ชมที่สอง ที่สองก็ถือว่าได้ครับผมถือว่าได้แน่นอนนะครับ แรงจัดเลยแรงจัดครับผมง้อเป็นไงโคตรเฟี้ยว จริงๆคนไต้หวันเขาก็อ่านภาษา จีนยอดได้อยู่แล้วแหละคนไต้หวันนะ จริงๆไต้หวันก็ก็จีนดั้งเดิมนั่นแหละ โอ้โหพูดอยู่ได้อุ้ยอุ้ยดิฟดิฟ ดิฟโชเออสวย โอ้ย ว่าไงทีนี้มา แซงไว้ มาเก่งจริงก็มาดิ เฮ้ฮ่า เก่งจริงก็มาดิแน่โอ้โห แซงเหรอแซงเหรอแซงเหรอแม่เป็นไง เฟียวฟ้าวงอดิฟดิฟโชอุ้ย อยู่กูก็แซงว่ะ แซงเหรอแซงเหรอฮะ อะไรเจ้ารถหรูเนี่ยโอ้ย แม่งเอาเรื่องว่ะมาเก่งจริงก็มาดิ งอ มึงแซงกูไม่ได้หรอกฮ่าฮ่า แต่กูละมึงดิฟโช สวย เลี้ยวขวาดิฟโชสวยโอเค โอ้ใช้ได้ครับผม ดิฟโช สวย โอเค ดิฟโชแน่เป็นไงโคตรสวย ไม่ดิฟโชสวยมากอย่าชนอย่าชนอย่าชนเออเออ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ งอ โคตรเฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวน่าดูครับผม <laughs> งออันนี้ที่สามครับผมอันนี้ที่สามอันนั้นอันนี้ที่สาม อันนั้นก็ที่สองโอ้โหดูท่า ท่าโคตรสวยอ่ะ นี่เราที่หนึ่ง งอเป็นไง สาวน้อยก็น่ารักนะเนี่ยงอโอ้โห โอเคเดี๋ยวขออีกด่านหนึ่งนะครับผมผมจะเก็บ เก็บแรงค์ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ขออีกด่านหนึ่ง ตอนนี้เวลห้าแล้วครับผม ลดเวลห้าแล้วใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาขออีกด่านหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวขอขออีกด่านหนึ่งนะครับผม โอ้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เห็นที่มันสีเหลืองๆพื้นหลังสีเหลืองๆน่าจะรถแรงไงรถแรง แต่ถ้าแรงไปไกลเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าเจอโปรเลยนะ pro player เลยนะ ไอ้พวกมืออาชีพนั่นแหละ เหมือน Speed Racer นั่นแหละ มาดิสามสองหนึ่ง ไป แซงแซงบีเอ็มเรียบร้อยอืม อุ้ยเอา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 ดิฟเอาเรื่องเฉย อืม จู่ๆก็แซงเฉย ได้ อืม ทำไมรถมันไม่แรงวะ ดิฟเลยเออ เก่งจริงเข้ามาดิ เออเป็นไงโอ้โห ดิฟโช สวย ห้ามชนห้ามชนห้ามชน เออเกือบชนเกือบชนเลยเมื่อกี้เกือบชนเลยเออสวย มาได้เวลาลุยแล้วเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเก่งจริงก็มาได้ แน่โอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม เอ๊ะคันนั้นทำไมมันเร็วกว่าวะท่านผู้ชม มาวะ เลี้ยวแม่งเลยเพราะทางนี้ สวย เอาเอาเอา ดิโชสวยโอเค ดิโชแม่งเลยเออใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหที่สามว่ะท่านผู้ชมที่สามเฉย ที่สามเฉยเลย โอ้โห โคตรแจ๋วงอ นี่แหละเราอยู่ที่สาม <laughs> ก็ถือว่าสนุกครับผมสนุกใช้ได้เลยนะครับผม ระบบก็ดิฟค่อนข้างยากพอสมควรนะต้องเล่นฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าอยากรอเซิร์ฟ global ก็รอ รอในอนาคตนะครับ แต่เขายังไม่เปิดตัวเลย แต่เซิร์ฟจีนเขาเปิดก่อนไง เปิดก่อน global โอ้ <laughs> สวยเฟี้ยวฟ้าวอืม โอเคก็ประมาณนี้แหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ